โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
อโศกะธัมภะ
อโศกะธัมมะ
สีลัญจา
สีลัญจะ
ธัมมจักกะ
ธัมมจักกะ
สีลัญจา
สีลัญจะ
เสนาสนัญจา
เสนาสนัญจะ
อาคะตานา
อาคะตานา
คะตัสสะ
คะตัสสะ
จาตุ
จาตุ
ทิสัสสะ
ทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
อโศกะธัมภะ
อโศกะธัมภะ
สีลัญจะ
สีลัญจะ
ธัมมจักกะ
ธัมมจักกะ
สีลัญจะ
สีลัญจะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เสนาสนะ
เสนาสนะ
เสาอโศก
เสาอโศก
ธรรมจักร
ธรรมจักร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ผู้มาแต่ทิศทั้งสี่
ผู้มาแต่ทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ที่ยังไม่ได้มาก็ดี
ที่ยังไม่ได้มาก็ดี
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งเสนาสนะเหล่านี้
ซึ่งเสนาสนะเหล่านี้
เสาอโศก
เสาอโศก
ธรรมจักร
ธรรมจักร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอิดกาลนาน
น
สาธุ ยกวางบนนี้เลย
คุณโยมยกประเคนเลยนะครับยกยกประเคน
ยกผ่าน ยกผ่าน
คุณโยมที่เหลือก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันทุกท่านในที่นี้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันทุกทุกท่าน
เอ อ เออ ม้วนเลย
เจ้าภาพถวายธรรมจักร
ยกไปม้วนเลยทีนี้ ยกไปเลย เออนั่นแหละ
ถวายเสาอโศกคุณแม่แต๋วโมกศรี คุณพ่ออำนาจคุณแม่